สวัสดีครับผมและนี่คือ Reaction ตัวอย่าง Thunderbolts ครับผมอ่าเป็น trailer ที่มาในงาน Super Bowl ครับ ตัวอย่างช่วงนี้ก็จะมาแบบทีๆหน่อยนะฮะ ไปดูกันเลยดีกว่าครับว่าเป็นยังไงหนึ่งสองสาม
Let's talk facts. The Avengers are not coming.
ไม่มีอเวนเจอร์มาช่วยอีกแล้ว จี้ใจดำ
Who will keep the American people safe?
เหมือน อารมณ์
There's some big threat out there.
เมืองไรฮีโร่
You are gonna help me stop it.
ต้องไปพึ่ง
Wait, us?
Yeah, you. Why, you got someplace to be? I love that guy.
พวกเหล่านี้
So none of us comply? So what, we all just punch and shoot?
I can't think of a worse group of people trying to work together.
Where are you?
ออกแนว แบบ
Everyone here has done bad things.
มีแก๊กฮาตลอดเวลานะขายขำเหมือนกัน
You can't escape the past. It's like your mind is somewhere else.
So you can do something about it now, or live with it forever.
This could get messy.
No shit. You thought you were gonna be some great saviors?
โอ้ยโชว์ฉากแอคชั่นเน้นๆเหมือนกันเว้ย เฮ้ยใครวะน่ะมีผ้าคลุม เหมือน
We can't do this.
บินมา ว่ะ
No one here is a hero.
Lena, when I look at you, I don't see your mistakes. That's why we need each other.
Okay, that was really good.
มีซึ้งใจมีดราม่าว่ะ
Can't call ourselves that.
God, thank you.
มีดราม่าเหมือนกันเรียกน้ำตาหรือเปล่า
This has makings of team that can raise to glory.
เยเลนาบักเก้จอห์นวอลเกอร์เรดการ์เดียนโกสทัสมาเตอร์นี่นี่เนี่ยเมื่อกี้ใครเนี่ยบินได้แถมมีผ้าคลุมอย่างกับซูป
Bring light darkness. This team can be the heroes of the waiting spot with a little giddy boy.
โอ้โชว์โคตรเยอะเลยว่ะฉากนี้ ตัวอย่างนี้หรอก ยังก็เป็น final trailer อะไรอย่างนั้นเลยนะเนี่ย
When I'm dead.
Well, I'd like not to die today, so maybe somebody else should be driving.
ว้ายหนึ่งพฤษภาคมไม่ต้องมีตัวอย่างอื่นแล้วนะ
เขียนอะไรก็
คือถ้ามีตัวอย่างหลังจากนี้มาอีกนี่คือปล่อยมาทั้งเรื่องเหอะ <laughs> เออแต่ก็ยังมีปริศนาอยู่นะ แม้ว่าจะเผยตัวอย่างนี้มาแล้วนะครับอ่าความรู้สึกหลังจากดูตัวอย่างนี้ก็น่าดูดีน่าดูครับก็เป็นอารมณ์เหมือนมาเวลนั่นแหละครับที่เราเคยดูดูมานะครับมีความเข้มข้นทางเนื้อเรื่องมีตลก comedy สอดเข้ามาเรื่อยๆน่าจะมีครบรสอยู่นะและเรื่องนี้เป็นฮีโร่ที่ ไม่ใช่ฮีโร่ที่เราคุ้นเคยเป็นตัวร้ายวายร้ายจับใส่เข้ามาร่วมทีมกันนะแต่ละคนนะครับ เตรียมไปมันกับทีมเหล่าวายร้ายแห่งมาเวลที่จะกลายเป็นขวัญใจใหม่ของทุกคนอ่าจะเป็นขวัญใจใหม่ไหมเดี๋ยวลองดูนะ คำโปรยเขาเป็นแบบนี้เลยนะครับ โอ้โห หลังจากอเวนเจอร์แตกตอนนี้ไม่มีอเวนเจอร์ยาวนานมากแล้วเมื่อไหร่อเวนเจอร์จะกลับมาเนาะ ถ้าตัวอย่างนี้ให้คะแนน มันปล่อยมาเยอะขนาดนี้ เอาแบบความน่าดูเอาไปสี่แล้วกันเต็มห้า โหถ้าจะเป็นเหมือนแบบตัวอย่างสุดท้ายเลยนะ แต่ยังไม่ได้ขึ้นว่าเป็น Final Trailer ด้วยซ้ำไอ้ก่อนหน้านี้มันเป็นตัวอย่างพิเศษอะไรเยอะแยะมากมายไง อย่างที่ผมบอกไป ต้องมีแน่ Final Trailer ผมแนะนำว่าอย่าเพิ่งดูแล้วกัน เดี๋ยวไปรอดูหนังเต็มแล้วกันนะครับ อีกสองอีกสามเดือน โอเค ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับ Reaction เรื่องนี้ เดี๋ยวเจอกันเรื่องหน้า สวัสดีครับ